พบกับเซตสกินใหม่ สองพันยี่สิบสาม พับจี Global Partner Teams เซตสกินจากทีม e-sport ชั้นนำ ทีม PETRICHOR ROAD ทีมนาวี ทีม สิบเจ็ด Gaming ทีม FaZe Clan เป็นเจ้าของทั้ง สี่ เซตได้แล้ววันนี้